โอ้ หัวหน้าไผเด้ ผู้คุม ผู้คุมนี่นี่ พูด วิดีโอ เท่ๆ สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยช่วงนี้ เด็ดแหนงอือ สี่เฮ้า พวมแม็กแล้ว ว่านก่อนนี่ หน้าฮ้อน แหนงขึ้นไว ทั้งแหนงทั้งหนวด เอาบ่ทันละ หน่วยกะหลาย พู้นนะ พู้น ออกเบิดทุกอันนี้เลย บ่เว้นจักตาเลยนี่ แม่นเบิด หน้าฮ้อนอือออกหลาย มีเวลาเฮ็ดคงเฮ็ดคลิปเลย ช่วงนี้ จักสิถ่ายหยังให้เบิ่งดอก มีแต่ถ่ายป่าบักอือนี่แหละ พู้น หัวหน้าข้อย หัวหน้าคุมงาน หัวหน้าคุมผู้อื่น ห้วย ลมหยังตุ่มๆ จั่งเอาเห่าลงล่ะ ต้นตายก็หลาย นี่ ทันได้ดึงออกอยู่ อือปีนี้เฮ็ดยากแฮง ตายหลาย หมดแป้นเติดแล้วตายเบิดละ <laughs> ฮ้อนอยู่นี่แป้นไปไล่ละ ต้นไม้ว่าซั่นได้ขึ้นอยู่ปลูกรุ่นหมู่ แต่หน่วยงามๆ เด้ อืออยู่เฮ้าสี่นี่ งาม งามคัก งามคัก งามว่า โอ้ หัวหน้าไผเด้ ผู้คุม ผู้คุมนี่นี่ พูด
อย่าถ่าย
โอ้ ผู้คุม ผู้คุมงาน ผู้คุมหมู่ ผู้คุมหมู่ทำงาน วิดีโอ เท่ๆ คนอันคุมหมู่ทำงาน อันนี้ก็บ่ปิดถิ่ม ถิ่มไปโลด ดากมันแหลม ถิ่ม หน่อยหน่อยมัน พูด เอาถิ่มแม่นเบิดเนี่ย นี่จั่งซี้ก็บ่ใหญ่ดอก ถิ่มโลด นี่ ถิ่มไปเลย นี่ม่วนนี่มันก็จะออกไปเด้อนี่ ต้นมันตาย ถิ่มเบิด บ่ใหญ่ดอก ดากแหลมๆ หัวเขียวๆ จั่งซี้ บ่ใหญ่ ถิ่มเลย เอาไว้ก็บ่ใหญ่ เอาไว้ใหญ่มันก็ดากแหลมนี่เห็นบ่นี่ โอ้ ขนาดถอดออกเด้อ ถอดได้บ่ ถอดได้บ่ ประมาณนี้พี่น้อง พอแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า